สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ คลิปนี้พามาดู บ่อดิน ของสองทีมงานรถหล่อนะครับ นั่นก็คือ ทีมงานเสี่ยแบงค์แล้วก็ทีมงานอินตาน ทีมงานจากบ้านแสนสุข เยาวึกชุมพลบุรี สุรินทร์นะครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น รถแอร์เสีย <laughs> นี่ฝั่งของอินตานครับ ปล่อยตัวออกไปแล้ว เอาฝั่งนี้ก็ปล่อยตัว ไปแล้วครับ โว้ โอ้โอ้ ใครจะแรงกว่ากัน โอ้โห ท่อดังๆลั่นๆทั้งนั้น พิกัดของความมันครับอยู่ที่บ้านโคกเพชร ตำบลยะวึก ชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ โอ้ คลิปหน้าจะต้องมีคลิปทางขึ้นแน่นอนดูแล้ว เพราะว่าโหดเหลือเกินทางขึ้น ดูรถแมคโครก่อนนะครับ เป็นทางด้านของเจ้าโกเบโก้ อ่า อี หนึ่งสามห้า เอส อาร์ นะครับเจ้าตูดสั้นคันนี้อาร์มพิเศษ ทีมงานของเสี่ยแบงค์ ขุดลอกหน้าดินบางๆครับ อยู่ติดติดกับ โรงเรียนสามัคคีศึกษา เป็นโรงเรียนประถม นะครับ โรงเรียนที่สองหมู่บ้าน มาเรียนที่นี่ ระหว่างบ้านยางน้ำอ้อมกับ บ้านโคกเพชร ซึ่งผมก็เป็นศิษย์เก่า จากโรงเรียนนี่แหละครับนี่มองไปเห็นเลย จบป หก ที่นี่ล่ะ ลมแรงครับ อ้าวมาแล้วฝั่งโน้น เสียพล เสียงเพลงนี่กระหึ่มไปเลยครับ นู่นบ่อดินอยู่ข้างใน ฝั่งนี้ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว ขุดมาคนละแถว นะครับขุดบางๆเลย ไม่ถึงสิบเซนละมั้ง เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ไปดูฝั่งของ ทีมงานอินตาหน่อย โอ้โหอย่างมันเลยครับ เครื่องเสียงชุดใหม่ กระหึ่ม ลั่นทุ่งเลยครับ
แดงแดงเป็นแผ่นละเบือนเชิญแฟนให้ชิมริมรอง รอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดคงไม่ใช่ไวพดจอดรถลงมามองแตงเล็กแตงใหญ่ระวางขายเป็นตับเจ้าของก็น่ารักได้รอยยิ้มยอม เชิญเจ้าชู้ปาตูดินผมไม่ได้ซื้อแตง
ไปแล้ว
แต่อยากจะจีบเจ้าของและแกล้งถามและนึกความในในความใจน้องสองใบน้องจะขายให้น้อยเพื่อคุยอยู่กับแม่ค้านั่นแหละเจ้าของแตงมา
ไปแล้วครับ กระหึ่มลั่นทุ่งเลยเสียพล ดนตรีในหัวใจครับ ฝั่งนี้ก็รถขุดคันใหม่เช่นเดียวกันครับฝั่งของทีมงานอินตาน โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ตูดสั้นเช่นเดียวกันครับ ชุดแต่งสวยหรู ไฟสปอตไลท์กระจกนาซา ไฟ แอล อี ดี ครับ จัดเต็ม ยกปุงกีรอครับ รถกำลังมา แต่ว่าลมแรงเหลือเกินได้ยินแต่เสียงลมแน่นอน ถ้าเราดูจากมุมนี้นะครับเราก็จะเห็นสองทีมงานเลย รถไฟนอกรางนะครับทีมงานอินตาน จัดหนักและจัดเต็มตลอด ปุงกีใหญ่ๆนี่ผิวเหลือเกินครับ ปุงกีใหญ่มาก ปล่อยตัว ลั่นออกไปแล้วครับ ฝั่งนี้นี่คนขับแมคโครก็น่าจะเป็นคนเดิมครับ พี่เชิดสุดหล่อ ฝั่งของเสี่ยแบงค์นี่ก็น่าจะเป็นน้องชายเสี่ยแบงค์ครับ เสี่ยบอลสุดหล่อ บี้ตูดกันมาเลยนะครับ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ทั้งฝั่งนู้น สองทีมงานวิ่งเทที่เดียวกันครับ ที่เทนั้นก็อยู่ติดกับแม่น้ำมูลเลย ส่วนบอดินนี่อยู่ติดกับโรงเรียนครับ ทีมงานรถไฟนอกราง สังกัดอู่อินตานนะครับ ไม่ได้สังกัดการรถไฟครับ ฝั่งโน้นก็อิสุเดก้าสีเขียวกำลังวิ่งเข้าไปครับ ลมแรงมาก ปล่อยตัว ไปแล้วครับ ต่อไปจะเป็นคิว เจ้ายักษ์ใหญ่ประจำทีมงานครับ นี่ยางเก้า รถแบคโฮก็รถไฟ สายบรรทุกก็รถไฟ โอ้โหมากัน ยังกับรถไฟรางคู่เลย ทีมงาน รถไฟนอกรางครับ ชั่วโมงนี้ รถไฟกำลังมาแรงครับ รถไฟกำลังมาแรง คันนี้เนี่ยเพิ่งจะจัดไฟเสร็จ เมื่อช่วงสงกรานต์นี่เองครับ นอกจากนั้นท่อนี้ก็ยังลั่น อีกด้วย ไปแล้ว ไปแล้วครับฝั่งนู้นไม่กล้าสีชมพูครับกำลังใส่ดินอยู่ครับ โอ้สับสามแล้วอง โอ้โหวิ่งเกียร์สามออกจากบ่อเลยครับ เดก้าสีชมพูครับ มาอย่างลั่นเลยครับ ลั่นมากๆ สนั่นเลย คันนี้ก็จะเรียบๆหน่อย คันนี้เป็นรถร่วมนะครับรถร่วมนอกนั้นก็จะเป็น รถบริษัท ในสังกัดทีมงานอินตานทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูขาออกสิจะลั่นแค่ไหน โอ้ ไปแล้วครับ ลั่นมาก ไปแล้วฝั่งนู้นก็ล็อกกี้สีแดงครับ ใส่ดินอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปรอชม ทางขึ้นบ่อแล้วกัน ดูรถทุกคันขึ้นบ่อครับท่อดังๆอยู่ตรงนู้นแหละ เจอกันใหม่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ